สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชิตากะสิมาหาเก็บผักขะแยงเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่แม่ชิตาบ่สบายมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ กะพักนิดหน่อย กะสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กะไปถ่ายทุ่งนามาแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะสิมาเก็บผักทีเดียว คลิปเดียวจอด <laughs> คลิปเดียวรวดเลยเนาะค่ะเนาะ สองคลิปนะคะมื้อนี้เนาะค่ะ ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ว่าเบิ่งกันจ้า โอ้ ประมาณปูๆ อากาศดีคักเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แม่ชิตาค่ะ บ่ามันบ่ฮ้อน ก็เลยออกมาถ่ายคลิปเนาะค่ะ อาจจะไม่เต็มร้อย แต่ว่าก็ <laughs> พอได้ถ่ายอยู่เนาะค่ะ อุ้ย ผักหลายๆ ผักติ้วก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ พี่ อันนี้ผักเม็กหรือผักมันเนาะค่ะเนาะ อาจจะเรียกบ่คือกัน อันนี้ก็ผักติ้วหลายๆเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกมา ฝนก็ตกอยู่เรื่อยเนาะค่ะ ฝนตกดีเนาะค่ะ ทางบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ นี่ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้น ฝนตกดีเนาะค่ะ ทางบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ อยากกลับไปหนองบัวลำภู แต่ก็กลับไม่ได้ <laughs> ไปไสก็ลำบากซุมื้อนี้นะพี่น้อง <laughs> มันเป็นโรคระบาดเนาะ ก็สู้ๆเด้อทุกผู้ทุกคนนะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ แม่ชิตาเป็นห่วงทุกคนเนาะค่ะเนาะ แม่ชิตาสิเป็นห่วงทุกคนเนาะค่ะเนาะ ผักติ้วยังหลายๆพี่น้อง ยินเสียงนกเขาบ่ <laughs> นกเขาก็หลาย เนี่ยก็จะเอามาเก็บหม่องเก่าเนาะค่ะ มาเก็บหม่องเก่าที่ว่ามัน ถ้าแม่ชิตาจะไปพุ้น แม่ชิตาก็ มันไกลเนาะค่ะ แม่ชิตาก็ มันไกลทางพุ้น ทางโคกปีภาษาทางพุ้นก็จะมีหลายเนาะค่ะ อันนี้ผักอีหินเนาะ ผักขะแยงสิ เว้าผิด โอ้ย อยู่นำกันเลยเว้าผิดพี่น้อง ขอโทษ <laughs> นี่ เกิดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ นี่ หอมหอมพี่น้อง หอมคักเนี่ย สิไปใส่แกงหน่อไม้เด้ แกงหน่อไม้ไว้หลายมื้อแล้ว สิไปใส่เนาะค่ะ ไปอุ่นกินเนาะค่ะ ไปอุ่นกิน นี่ก็ผักอีหินเนาะ นี่ผักอีหินเนาะจ้ะเนาะ ผักอีหินจะกินกับซุปหน่อไม้ เดี๋ยวให้เขาเจริญเติบโตกว่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ชิตาก็สิมาเก็บเนาะค่ะเนาะ หลายคักนี่ ป่าพุ้นยังหลาย ใกล้ๆป่าช้าเนาะ หลายหลายพี่น้อง ผักขะแยงเนาะค่ะ นี่เพิ่นกำลังขึ้นเนาะ เพิ่นกำลังขึ้นหลายเนาะค่ะ นี่แม่ชิตาถ่ายเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นกำลังขึ้นหลายเนาะค่ะเนาะ เว้าซื่อๆ ดอก เมชิตามักเดินป่า แล้วก็มักทุ่งนา มักธรรมชาติเนาะค่ะ มักแบบว่าแบบใดที่ว่าเป็นวัฒนธรรมของอีสานนะ เมชิตามักๆ เนาะค่ะ ซึ่งที่เป็นคนแต่งตัวก็จริง แต่ว่าจิตใจรักอีสานเนาะค่ะ รักอีสานเนาะค่ะ บ่เคยลืมกำพืดของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่ไสก็ซ่าง เมชิตาสิบ่ลืมกำพืดเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> หอมๆ พี่น้อง หอม เมชิตาบ่เคยลืมกำพืดของเจ้าของเนี่ย นี่มันก็ขี้งัวขี้ควาย แต่ก็ว่าจะเป็นเด็กน้อยนะ <laughs> ไปหาควายกุจีดีๆ นี่เนาะ นี่มันก็กำลังสิขึ้นเนาะ เพิ่นได้ปะเนี่ย นี่ผักขะแยงกำลังสิขึ้นหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นดอกนะ เป็นดอกสีม่วง ถ้าตอนนั้นเป็นดอกสีม่วงแล้วเมชิตาสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สิมาถ่ายให้เบิ่งว่าจะเป็นดอกสีม่วงงามๆ พี่น้อง ขอไปกินเด้อจ้าเด้อ ขอผักไปกินเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะค่ะเนาะ บางทีเมชิตาเอาไป เมชิตาก็ลืมเอาออกจากรถเนาะค่ะ <laughs> นี่ผัก อันนั้นเอาออกจากรถบ่พอเนาะ มันอาจจะแห้ง มันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ มันแห้งแล้วเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นจอมปลวกเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นป่าเก่าเนาะค่ะ ป่าใหม่เมชิตาเลย คือบ่ทันได้ไปเนาะ เพราะว่าเมชิตาบ่ค่อยสบายพักนี้ ไปบ่ได้ค่ะ จิตบ่แข็งค่ะ จิตบ่แข็งสิโดนพวกผีปีศาจอำอีกค่ะ ร่างกายไม่สมบูรณ์ไปป่า ไปป่าอาจสิมีอาถรรพ์หลายๆ บ่ได้เนาะค่ะ ว่าร่างกายบ่สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ร่างกายไอ้เมชิตาบ่สมบูรณ์สิต่อต้านเขาบ่ได้เนาะค่ะ ต่อต้านเขาบ่ได้ อาจสิเข้าตัวเจ้าของ อาจสิเป็นบ้าเป็นหลังไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแถวนี้ แถวบุรีรัมย์เพิ่นก็จะมีเวทมนต์หรืออีหยังของเพิ่นแหละเนาะ ก็บ่ได้ลบหลู่เนาะค่ะ เพิ่นก็จะไว้ป้องกันเจ้าของเนาะค่ะ ลมพัดลมเพจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เมชิตาก็สิบ่กล้าปานใด <coughs> นี่ ขี้ควายกบกุจีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดกินข้าวกินน้ำก็ขออภัยเด้อค่ะ ว่าเมชิตาสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ จะไปโคกปีประสาททางพุ้นเนาะ ติดโคกปีประสาทเนาะ ผักหินหลายๆ เพราะว่ามันมีผู้ใดกล้าเข้าไปเก็บเท่าใด มีแต่เมชิตาเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ ถ้าผักขะแยง โอ้ ผักอีหินเนาะค่ะเนาะ ผักอีหิน ถ้าเพิ่นใหญ่แบบนี้เพิ่นก็จะออกดอกแบบนี้เนาะค่ะ ออกดอก นี่ อันนี้คือผักขะแยงกับผักอีหินอยู่ใกล้ๆ กันเลยเรียกสับสนเนาะค่ะเนาะ ขออภัยเนาะค่ะเนาะ นี่ผักอีหินมันก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ มันก็จะเริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ ผักขะแยง ผักอีฮีนนำเนาะค่ะ อยู่นำกันเนาะค่ะ ถ้าเวลากินป่นกินลาบ โอ้ย เมชิตาถอนขน <laughs> นี่ขึ้นหลายๆ เด้ค่ะ ผักขะแยงเนาะค่ะ หอมพร้อมพี่น้อง หอมหอม ว่าซื่อถ้าคันเกิดขึ้นธรรมชาติจะหอมมากเนาะค่ะ หอมมากนี่ เขาเกิดขึ้นธรรมชาติเนาะค่ะ บ่มีไผปลูกเขาเด้อค่ะ นี่ เกิดขึ้นธรรมชาติเนาะ ผักขะแยงเนาะค่ะ พุ่น พุ่นหลายอยู่ โอ้ สิบ่ล้มหัวสักขี้เทียมกินบ่เนาะ <laughs> นี่เนาะค่ะเนาะ ผักขะแยงเนาะค่ะ เดี๋ยวเมชิตาสิเอาไปใส่แกงหน่อไม้ที่สิอุ่นเอาเนาะค่ะ เพราะว่าแกงไว้เต็มหม้อก็กินผู้เดียวเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ผู้เดียวก็ต้องกินผู้เดียว อันอยู่กับป้ากับหยังอะ แต่ว่าเพิ่นจะบ่ค่อยกินปานใดเนาะ เพิ่นแข้วบ่ดี <laughs> เพิ่นแข้วบ่ดี <laughs> หลานก็บ่กิน เพราะว่าหลานเขาจะไม่ชอบแบบอาหารแบบนี้ เขาจะชอบพวกเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ เมชิตาชอบ ชอบมากเลย ชอบวิถีอีสาน ชอบ บ่เคยลืมกำพืด ซึ่งไปอยู่ไสก็บ่เคยค่ะ บ่เคย <laughs> ไม่เคยลืมกำพืดของตัวเองนะคะเนาะ สิไปอยู่ไสก็ซ่าง เมชิตาก็เว้าลาวลุกบกลุกบกแบบนี้แหละค่ะ เคยลืม เห็นบ่พี่น้อง งามงาม เห็นบ่ คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเมชิตามาเก็บผักเนาะค่ะเนาะ สิเก็บผักใส่ผักอีฮีนจักหน่อยเนาะค่ะ หลายๆ เดี๋ยวก็เกิดขึ้นหลายเนาะค่ะ ได้ฝนแล้วเนาะค่ะ พี้กำลังเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง พี้กำลังเป็นตอจุปูจิปีเนาะ ผักขะแยงเนาะค่ะเนาะ เป็นตอจุปูจิปีอยู่ อันนี้ผักอีฮีนนะคะ ผักอีฮีน เดี๋ยวเลี้ยงงัวเพิ่นก็กินนำนะคะนะ งัวเพิ่นก็กินมันหอมเนาะ นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเมชิตาก็สิกลับแล้วเนาะค่ะ เนี่ยเกิดขึ้นหลายๆ พี่น้อง กำลังเกิดขึ้นเลยนะ เพิ่นได้ฝนเนาะค่ะ เพิ่นได้ฝนจะเกิดขึ้นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ เมชิตาก็จับกล้องผู้เดียวก็ถ่ายไปเรื่อยเนาะค่ะ นี่ ก็จะกินพวกผักพวกผลไม้เนาะค่ะ เมชิตาบ่อยากฆ่าสัตว์เนาะค่ะ บ่อยากฆ่าสัตว์ เพราะว่าทุกชีวิตเขาก็รักชีวิตของตัวเองเนาะ บ่อยากฆ่าพี่น้อง เว้าซื่อดอก <laughs> เป็นจั่งใดบุ มันเป็นตาลิโตนเขาอะ เห็นตาเขาเนาะ เขามองเฮาว่าเขาบ่อยากตายเนาะค่ะเนาะ คือปลาคือกัน ว่าสิเอาไปกินจั่งซี้ เขาก็ฮ้องไห้เนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เขาก็ฮ้องไห้ เมชิตาก็อดสงสารบ่ได้ อาจจะยาวจักหน่อยเนาะคลิปนี้ เพราะเมชิตาหาเก็บผักอยู่หม่องเก่าเนี่ยค่ะ กำลังขึ้น หม่องใหม่ก็คือหม่องใหม่เนาะค่ะ เมชิตาบ่ได้ตั๋วดอกค่ะ ถ้าคิดว่าเมชิตาอาจตั๋วคือว่าจั่งใดก็มาย่างนำกันเนาะค่ะเนาะ อยากรู้อย่าสรุปเอาเองว่าเมชิตาโกหก ไม่ใช่ ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องมา อย่าสรุปเอง นี่เนาะค่ะเนาะ ผักอีหินเนาะค่ะ ผักขะแยง โอ้ย ว่าผิดอีกแล้ว เอ้า บ่แม่นเมาน้ำลายบ่ที่นี่ <laughs> พี่โฮม พี่บุญมี พี่กันตี หรือว่าน้องพิมพ์ น้องอีหยังเนาะ พี่ไทบ้านแชนแนลเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ เพิ่นเป็นห่วงดีดี พี่สาวพี่ชายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นห่วงดีดี ห่วงเมชิตาเนาะค่ะ ขอบคุณนะ ณ ที่นี่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เป็นห่วงน้องสาวคนนี้เนาะค่ะเนาะ อาจจะไม่ดีเลิศ อาจจะไม่ทำให้พี่ภูมิใจเท่าไหร่ แต่น้องคนนี้ก็รักเนาะค่ะเนาะ นี่ผักขะแยงเนาะ ฮักเนาะค่ะเนาะ ให้ไปถึงฝั่งถึงฝาก็อย่าลืมน้องเด้อ น้องบ่ลืมพี่ อาจสิบ่ได้ไปเยี่ยมเป็นบางครั้ง เพราะว่าหนึ่ง เมชิตาอาจสิบ่สบายหรือป่วยหรือว่างานติดงานหลายเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ผักขะแยงกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะ ผักขะแยงเนาะ ก็ฮักพวกพี่ทุกคน เพราะว่าพวกพี่ทุกคนเป็นห่วงเมชิตาและน้องๆ พร้อมเนาะค่ะเนาะ น้องจุ๋ย น้องหยัง น้องปูเป้ โอ้ย หลายคน หลายคนบ่ได้กล่าวถึงเนาะค่ะ หลายคนใน YouTube พี่น้องอยู่ใน YouTube ด้วยกันเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ น้องจุ๋ยก็เป็นห่วง น้องจุ๋ยสาวสวยเนาะค่ะ เพิ่นสวย เพิ่นงามเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงน้องปูเป้อิหยัง เพิ่นก็เป็นห่วงเบิดเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะเนาะ อุ้ย กำลังขึ้นพี่น้องเปีย หลายหลายเนี่ย เนี่ย ผักขะแยงเนาะค่ะ หอมหอมพี่น้อง บ่ได้ว่าดอก หอมคัก เนี่ยเกิดธรรมชาติเนี่ยหอมคัก <laughs> หอมจน ไปใส่อ่อมอีหยังเนาะ อ่อมปลาไหล อ่อมหยังเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ อีหยังล่ะ อีหยังล่ะ แสงไล่ดาวอีหยัง อ่านบ่ถืก เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นก็ว่าอย่าเดินดงพงป่าเลย แสงไล่ดาวอีหยัง ภูแสงดาวเนาะ อ่านเพิ่นบ่ถึงเนาะ เพิ่นอาจจะเป็นข้าราชการก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นอาจจะเป็นตำรวจลับๆ เนาะค่ะ เพิ่นไปก็บ่ฮู้หรอกนะคะ ว่าเมชิตาอาจสิเบิ่งออกนะคะ แต่ว่าคนอื่นอาจสิเบิ่งบ่ออกนะคะ เมชิตาเบิ่งออก ว่าเพิ่นเป็นไผเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่อยากเปิดเผย เพราะว่าในสายงานเพิ่นเนาะค่ะเนาะ <coughs> นี่งามๆ เด้พี่น้องนี่ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมย์ชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของเมย์ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยรวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ